พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสทรงเป็นประธานการประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และการประชุมคณะกรรมการอำนวยการมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์ครั้งที่หนึ่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบสองนาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสในฐานะประธานมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์เสด็จไปยังโรงแรมแกรนด์เมอร์เคียวฟอร์จูนกรุงเทพเขตดินแดง ในการนี้ได้ประทานเข็มกลัดที่ระลึก สามสิบ ปีมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าแก่รักษาการผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินผู้ตรวจสอบบัญชีของมูลนิธิ จากนั้นทรงเป็นประธานการประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และการประชุมคณะกรรมการอำนวยการมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์ครั้งที่หนึ่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งที่ประชุมได้พิจารณาเรื่องต่างๆอาทิให้ทุนการศึกษาอบรมคุณธรรมอย่างต่อเนื่องปีละเกือบ สองพันหกร้อย ทุนการจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และการจัดประชุมภริยาผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดในฐานะประธานอุปการะเยาวชนประจำจังหวัด